สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเตยหอม Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ พอดีวันนี้ผมก็จะมาทำเมนู นี่ครับ เป็นหมูครับ เดี๋ยวก็จะมาทำเมนู คั่วหมูใส่ใบรานะครับ หรือว่าใบยี่หร่านั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นก็ มาดูวัตถุดิบกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหมูนะครับ เป็นหมูติดมันนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ข่าซอยครับ ซอยบางๆ อันนี้ก็จะเป็นใบราครับ หรือว่าใบยี่หร่า อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแกงกะทิครับ ผมผสมกะปิลงไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลทรายครับ ต่อมาก็จะเป็น ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็มีน้ำกะทิก็น้ำกะทิก็นิดหน่อยครับ ไม่ได้ใส่เยอะมาก โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะใส่หมูลงไปก่อนนะครับ ใส่หมูลงไป อันนี้กะทิก็ไม่ได้ใส่เยอะนะครับ ใส่หมูลงไปก่อน แล้วก็ตามด้วย ข่าซอยครับ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวผมก็จะรอให้หมูสุกสักประมาณ 50% นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้หมูเราก็สุกประมาณสัก 50-60% แล้วนะครับ ต่อมาผมก็จะใส่เครื่องแกงเข้าไปนะครับ เครื่องแกงนี้ก็จะเป็น เครื่องแกงกะทินะครับ แล้วก็ผมผสมกับกะปิเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยรสดีเลยก็ได้ครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะครับ ก็สไตล์ผมก็เหมือนเดิมครับทำไปชิมไปได้ ก็ดูรสชาติที่ เราถูกปากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมตั้งรอไว้ให้สุกอีกสักครู่นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอชิมรสชาติสักนิดหนึ่งนะครับ รสชาติตอนนี้ก็ขาดเค็มไปนิดนึงนะครับ โอเค ผมจะเติมน้ำปลานะครับ มีรสชาติของแกงก็จะ มีรสชาติเค็ม เค็มนำนะครับหวานตามครับแล้วก็มีความมันของ กะทินะครับ แล้วก็มีความหอมของ ข่านะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีความหอมของ ใบดาเพิ่มเข้ามานะครับหรือว่าใบยี่หร่านั่นเองนะครับ โอเครสชาติได้แล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้หมูก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่ใบรานะครับหรือว่าใบยี่หร่าลงไปเลยนะครับ อันนี้ก็ ฉีกนิดหน่อยนะครับ โอเคครับผมใส่ใบยี่หร่าเข้าไปแล้วนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราก็มาตักใส่ถ้วยกันนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมกับเมนูแกงคั่วหมูใส่ใบรานะครับหรือว่าใบยี่หร่านะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าคลิปหน้าผมจะเอาเมนูอะไรมาทำให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับโอเควันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ